สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่ เจ็ดนะคะพี่น้องคะเดือน กันยายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บุญมีค่ะพี่น้องคะแนวทางอ่ารัฐบาลไทยนะคะพี่น้องเด้อแนวทางของปู่บุญมีงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะอ่าเลขเด่นเนี่ย ของล็อกเงินล้านเขามานำกันเลยนะคะหากับหกเขามานำกันเลยนะคะตัวเด่นนะคะเขามานำกันเนาะแล้วก็เลขวิ่งของล็อกคำเสียนเขาหกค่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะอ่าปู่บุญมีค่ะมาวางแนวทางต่องวดนะคะพี่น้องแนวทางสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะปู่การนมัสการนะคะปู่
เจ้าเจริญพรเจริญพรไปจั่งใดล่ะ
ค่ะปู่
ฝนตกแรงน้ำท่วม
อุ้ยตกทุกมืออร่อยดอกค่ะปู่
น้ำท่วม ดีกว่าฝนแล้ง ถ้ามาฝนมาแห้งมันท่วมคักอีหลี
ค่ะ
อืม น้ำท่วมอีหลีน้ำท่วมน้ำท่วม
ค่ะ
อันนี้ก็บ่มีหยังให้แล้วมีแต่เลขน้ำมนต์น่ะแต่ว่าเลขล็อกก็บ่ทันได้ล็อก ล็อกแล้วล่ะแต่ว่า บ่ทันได้ลงปื้ม
โอ้ท่านได้ลงปื้มค่ะปู่ใดค่ะปู่เอา
อืม
น้ำมนต์กับเอาน้ำมนต์ก่อนค่ะก็ได้ค่ะ
เอาน้ำมนต์ก่อนก็ได้
ค่ะ
มีน้ำมนต์ก็มี มีสามมีห้ามีเจ็ดมี ห้าอีก
มีสามมีหามีเจ็ดแล้วก็หานะคะปู่ค่ะ
อืมมีห้า
มีสี่ตัว
ขันที่แรกเนี่ยเนาะ
โอ้คันที่แรกบ่ครับปู่นี่
อืม ขันที่แรก มีสามมีห้ามีเจ็ดมีห้าอีก
ค่ะ
มันออก มันออกลาวเมื่อคืนห้าเจ็ด เจ็ดห้า
ออกเจ็ดหาครับปู่
อืม ก็มันออกลาวมันก็สิออกไทยได้คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ปู่จับลงให้เบิดเลยมื้อนี้
ค่ะ
อืม แล้วก็ สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้าค่ะ
อืม แล้วก็ เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ
นะขัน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 ที่สองเฮ็ดมือเฮ็ดมื้อเช้านี่
อันนี้คันที่หนึ่งอันนี้คันที่สองค่ะ
เฮ็ดมื้อเช้านี่
ค่ะ
มีเลข สอง เจ็ด ตัวที่สามเนี่ยมันตัวอีหยังน้อเป็นมางอมางองอยู่จัง สองเจ็ดสองศูนย์
มีสองเจ็ดแล้วก็สองศูนย์ติค่ะปู่
สองศูนย์หรือเก้าศูนย์หัวมันจะปกโป มีเจ็ดมีมีสองมีเจ็ดมี สอง
ค่ะ
แล้วก็มีศูนย์
ค่ะ
มันก็สองเจ็ดสอง เจ็ดสองศูนย์
สองเจ็ดสอง เจ็ดสองศูนย์ค่ะ
อืมว่ามัน รางวัลที่หนึ่ง ว่ามันเฮ็ดมื้อเช้า
ค่ะ
มีสองขันเท่านี้ล่ะ
ค่ะปู่
อืม ขันขันที่แรกกับ ขันที่แรกลงบ่ขันที่สาม ขันที่สามนี่มี แปด สองสาม
คันที่สามนี่มีแปดมีสองมีสาม
อืม แปดสองสาม
ผู้จับคู่แปดสอง
หรือแปด
แปดสองสาม
แปดสองสามหรือแปดสองเจ็ดเป็นจั่งซี้ล่ะ
แปดสองเจ็ดค่ะ
มันตีไปได้สองอย่าง เลขเจ็ดคือเลขสามเลขสามคือเลขเจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมแต่มันออกลาวแล้วล่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์ ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งแบบมันออกลาวตรง
แม่นค่ะปู่คะสี่ตัวศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง
นั่นละปูปูบ่จับเอามันออกตัวมันออกแล้วมันมีศูนย์เจ็ด นำอยู่ ก็เลยจับเอาตัว แปดเจ็ด สามแปดเจ็ด ว่าจังไหนก็ว่าแปด
แปดเจ็ดสาม
สองสาม
ผู้ว่าแปดเจ็ดสามค่ะ
แปดสองสามบ่ว่ากัน
แปดสองสามแล้วก็แปดสองเจ็ดคันที่สามค่ะ
แปดเจ็ด เออนั่นล่ะสองเจ็ด
ค่ะ
อันนี้ขันที่สาม
ค่ะ
โอ้ได้หลายตัวแล้วเว้ย เพิ่งกระตาไป
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดแล้วค่ะปู่คะ
อืมโอ้หลาย <laughs> หลายตัวเอาละซ้ำนี่มันออกตัวเดียวนึงเด้
ค่ะ
อืม ออกรางวัลที่หนึ่งเมื่อเช้าก็ว่าที่ เฮ็ดรางวัลที่หนึ่งให้เขาเจ้าเดี๋ยวเขาเจ้า ขอรางวัลที่หนึ่งเมื่อเช้า
ค่ะ
สองเจ็ด สองศูนย์นี่ อันว่าสองเจ็ดมันก็หัวหัวเลขสองเลขที่เป็นเอาตีเอาสองอ่ะล่ะแต่มันเป็นเก้าก็ช่างหัวมัน
ค่ะ
ตีเอาสองสองเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์
ค่ะ
ไม่เศร้าเนี่ยว่าจะเอาลงว่าจะเอารางวัลที่หนึ่งให้เขาเจ้า
ค่ะ
แต่ว่าว่าที่ฟังยอดประปาก็เลยข้ามนั่งเจ็บเอว
ค่ะปู่
เจ็บเอวก็เลยบ่ฟังนำเขาเจ้า
ค่ะ
เงินมื้อนี้ก็มีแต่เลขน้ำมนต์นั่นล่ะเลขน้ำมนต์เลขส่วนเลขล็อกข้ามเสียนก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะแต่บ่บ่บ่ทันได้ลงปื้ม
ค่ะปู่คะ
อืมเลยลงปื้มซะก่อนไม่ถ้าเอาไว้มือมือมือหลัง
ค่ะ ได้ค่ะ
อืมเอาไว้แต่มือหลัง
ค่ะ
ส่วนมื้อนี้ก็เอาเลขน้ำมนต์ไปซะก่อนจะจะงวดที่แล้วก็มันมีมีหกมีสามมีศูนย์มีห้ากูก็เลยบ่ได้จับตัวมันถือให้
ค่ะ
จับแค่สามห้าอ่าสามศูนย์ห้าให้
ค่ะ
มาตัวหกนี่ก็เลยเอาไปใส่เจ็ดจังซะมันก็เลยบ่บ่เป็นเก้าหมาไม่แดกเขาว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ว่าให้เจ้าของเนี่ยบ่แม่นว่าให้ผู้อื่น
ค่ะปู่
<laughs> เลขถูกอยู่แต่ว่ากันผู้ไปซื้อมันก็ถูกอยู่ดอกว่า
ค่ะ
ผู้ก็สิไปซื้อสามศูนย์ห้าแล้วก็สามห้าหกนี่ล่ะผู้ก็สิไล่ไปจังซั่น
ค่ะ
ก็สิได้ทั้งสามตัวพุ่นละอย่างน้อยๆก็บ่ขาดละสองร้อยบาท
ค่ะปู่
เนาะๆเลยอืมส่วนมื้อนี้ก็มีมีสองสามขันขันละสามตัวขันละสามสองคู่มันมีสองสองสองเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันมีกับสองมีสามห้าเจ็ดนะห้าเจ็ดห้า
ค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าอ่าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
ค่ะ
นี่ละตัวนี้มันหลายกว่าหมู่
ค่ะ
ส่วนขันที่สามก็คือสองแปดสองแปดสองเจ็ดแปดสองสาม
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมซื้อเบิดทุกตัวรถขัน ตัวละสิบบาท
ค่ะปู่
สิบบาทสิบบาทสิบบาทถ้ามันถูกก็ได้หลายตัว อืม ตอนเข้าพรรษานั่นปู่บ่ได้ลงทุน แต่ก็บ่ทันบ่ได้ลงทุนก็บ่มีเงินดอก
ค่ะปู่
คันมี คันได้ลงทุนจักหน่อยนี่ก็สิมีเงินเต็มกระเป๋าอาญะผู้เดียวแล้ว
ค่ะปู่
บ่มี มันเข้าพรรษาก็เลย ถือกระซ่างมัน แต่ว่า ปู่สังเกตเบิ่งอยู่แล้วมันก็ มันถือมาทุกงวดอยู่
ค่ะ
ตั้งแต่เข้าพรรษามานี่ ตั้งแต่ปู่เซาซื้อมานี่มัน
<laughs> ค่ะปู่ ค่ะ
พิจารณาเบิ่งแล้วก็ สิซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็พิจารณาเบิ่งติดตามไปเบิ่ง ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า เออแต่ว่าเลขน้ำมนต์ปู่บ่พลาดเดะจักงวด
ค่ะ
บ่ออกลาวก็ไทยไทยก็ลาวบ่ลาวก็ไทยอยู่นั่นเด้
ค่ะปู่
อืม อืมข้ามโขงดูก็ยัง ย้วยๆโลดแหล้ว
ค่ะ
เออมันยังข้ามง่ายแต่ละข้ามโขง
ค่ะ
อืม ปั๊บแป๊บโลดแหล้ว มันบ่ได้ขี่เรือยากเด้อคุมื้อนี้ขี่รถปื๊ดไปโลด
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็เอาลงไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
ไว้ เอาใหม่คลิปใหม่ อืมรอเบิ่งฝันแล้วก็รอ เบิ่งอัน ล็อกข้ามเศียรซะก่อน
ค่ะ
เพราะข้ามเศียรปู่ก็บ่ทันได้ลงเพราะว่าคายากอยู่
ค่ะ
ยากงานขาวดำ
ค่ะ
กับงานประปามื้อเช้านี่ของแต่แล้วมัน แล้วเที่ยงพู้น
ค่ะ
อืม ก็เลยประปาโรงเรียน ยอดมันก็บ่รู้จักดอกน้อยหลายปานใดเขาเจ้ากำลังยุ่งยางยุ่งยางกันปู่เมียปู่ก็เลยมาก่อน
ค่ะ
ให้ศีลให้พรเขาเจ้าแล้วก็มา
ค่ะ
เขาเจ้า จกตากันอยู่หั่นล่ะบัดนี้
อืม ค่ะปู่
<laughs> อ๋อสำหรับมื้อนี้ก็ ให้อยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆโชคๆหมานๆหายเจ็บหายจน สำบายดีเบิดไปเลยเจริญพร
ขอบคุณหลายๆค่ะ ผู้กล่าวนมัสการนะคะผู้สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีเด้อพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีขันน้ำมนต์มาฝากนะคะ ในคลิปนี้เป็นแนวทางขันน้ำมนต์สามขันเลยเด้อพี่น้องสามขันนะคะ ปู่เราก็จับอ่าออกมาให้นะคะ พี่น้องคะจับ ออกมาให้นะคะ ตามนี้เด้อพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจาก ปู่ บุญมีนะคะพี่น้องคะ สำหรับแนวทางของปู่บุญมีงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าโตวิ่งเข้าโตเด่นนะคะ เด่นของล็อกเงินล้านนี่มาน้ำกันห้ากับหกค่ะ พี่น้องคะแล้วก็ อาโตวิ่ง ล็อกคำเสียนเขาเขาวิ่งหกเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอค่ะ นะคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด อ่าติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่บุญมีนะคะอ่าทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี